ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินทร์งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินทร์งวดนี้วิ่งรูดศูนย์ กับสอง ฟันหกศูนย์ ชุดสามตัว แปดหกห้า และ สองหกหนึ่ง เจาะหกห้า หกสอง สามสอง สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ และหกเจ็ด ชุดสามตัว เจ็ด สามห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ